ก็เดิมทีเดียวนะครับเป็นเกษตรกรเคมีเชิงเดี่ยวทำนาใช้สารเคมี ก็อยู่มาวันหนึ่งเป็นห่วงสุขภาพของตัวเอง รักตัวเอง อยากทานข้าวดีๆ อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีๆ ก็เลยศึกษาหาข้อมูลว่าข้าวโภชนาการสูง ข้าวมูลค่าเพิ่มคือข้าวอะไร ก็ได้ค้นพบว่าข้าวดำข้าวแดงข้าวกล้อง คือข้าวที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ก็เลยทำมาลองรับประทาน แล้วก็ลดการใช้สารเคมีเพื่อตอบโจทย์สุขภาพว่าเราต้องรับประทานข้าวที่ดีปราศจากสารเคมี โดยรวมๆแปลงนาของผมนะครับ ปัจจุบันได้รับรอง Organic Thailand แล้ว ก็เป็นมาตรฐานอีกตัวหนึ่งที่รับประกันได้ว่าเป็นเกษตรมูลค่าสูง หลังจากนั้นก็คือก็มีการแปรรูปแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเริ่มตั้งแต่ขบวนการเตรียมดิน คือเราจะเก็บฟางแล้วก็จะไถกบตอซัง แล้วก็ใส่ปูนมานใส่ปูนโดโลไมต์เพื่อปรับปรุงดิน ที่สำคัญก็คือเราใช้ปุ๋ยพืชสดเป็นปุ๋ยอินทรีย์ การดูแลรักษาของเราเราจะใช้สารชีวพันธุ์ทั้งไตรโคเดอร์มาบิวเรีย ฉีดพ่นเพื่อป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชโรคพืช การผลิตก็เลือกเมล็ดพันธุ์เองเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ข้าวดำข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวมะลิดำข้าวแดงก็ข้าวหอมมะลิแดง ข้าวทับทิมชุมแพ ส่วนข้าวขาวก็ข้าวกล้องกข43ข้าวกล้องสินเหล็ก ที่สำคัญคือข้าวหอมปทุมข้าว GI ที่ได้รับรองมาตรฐานที่ขาดไม่ได้ก็คือเราใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการดูแลและควบคุม เรามีการปรับนาด้วยเลเซอร์ เพื่อให้นาเรียบเพื่อทำนาแบบเปียกสลับแห้ง ลดการคายก๊าซมีเทนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้โลกร้อน อันนี้คือจะเห็นได้ชัดเลยว่าทำนาแบบรักโลกเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เราใช้โดรนบินพ่นชีวพันธุ์แล้วก็เรายังใช้แทรกเตอร์แทนใช้รถไถเดินตามในการพรวนดินทำเทือกสำหรับขบวนการแปรรูปหลังจากการเก็บเกี่ยว จะมีการลดความชื้นตากแห้งแล้วเราก็แปรรูปเป็นข้าวสารบรรจุถุง แล้วนอกจากนั้นเราก็ยังได้ร่วมกับมหาลัยธรรมศาสตร์ แปรรูปเป็นข้าวแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าที่ทำอยู่ก็มีไซรัปเอนไซม์ไรซ์เบอร์รี่ต้นอ่อนไรซ์เบอร์รี่ ชาข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวพองสามสี ข้าวหอมมะลิแดง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวหอมปทุม GI อีกตัวหนึ่งก็คือคุกกี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมข้าวหอมปทุม GI โจ๊กฟักทองกึ่งสำเร็จรูปเป็นข้าวหอมปทุมสำหรับการขายนั้นคือเราก็หาตลาดเองออกงานอีเวนต์ตามที่หน่วยราชการต่างๆ สนับสนุน 2 ก็ได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ส่งเสริม ให้เรารู้จักแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อทำการค้าขายออนไลน์ ตอนนี้ข้าวของเราก็มีจำหน่ายผ่านทางไทยไลฟ์ของกรมการข้าว แล้วล่าสุดที่เร็วๆนี้ก็คือเกษตรพร้อม เรากำลังจะขึ้นสู่ channel ของแอปพลิเคชันเกษตรพร้อม ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางของการจัดจำหน่ายข้าวมูลค่าเพิ่มของเรา แล้วหน้าฟาร์มเราก็จะมีขายแล้วก็มีลูกค้าประจำรายปีของโครงการผูกปิ่นโตข้าวที่ติดต่อกับเราเป็นรายปีนี่คือการตลาดเบื้องต้นของเราที่ทำให้เรายืนอยู่ได้ทุกวันนี้ การทำนาอินทรีย์การทำนาเพื่อเพิ่มมูลค่าจะตอบโจทย์คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นผลพลอยได้ที่ตามมาเม็ดเงินเพิ่มขึ้นจากต้นทุนการผลิตที่ลดลงสิ่งที่ได้รับกลับมาคือสุขภาพดีขึ้นมีความสุขได้กินข้าวคุณภาพดีๆทำให้เรามีความสุขแล้วก็ที่สำคัญไม่เป็นหนี้ไม่เจ็บไม่ไข้ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับถ้าสนใจอยากทำเกษตรมูลค่าเพิ่มเกษตรมูลค่าสูงข้าวโภชนาการสูงนะครับก็ศึกษาข้อมูลนะครับตาม แหล่งต่างๆว่า มันมีข้าวอะไรมั่งที่ตอบโจทย์และเราชอบกินไหมแล้วก็เลือกผลิตด้วยระบบที่ได้รับรองมาตรฐานจะทำให้เราสุขภาพดีแล้วก็มีความสุขที่สำคัญตอนนี้ เกษตรมูลค่าสูงเกษตรอินทรีย์ได้ราคาดีกว่าที่คุณคิดนะครับ ขอบคุณครับ